มากนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ เล่มนี้นะ ต่อจาก สัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้เรียงเลขกันแล้วนะคะเรารู้แล้วว่าเลขอันไหนมากอันไหนน้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมนะคะในระดับ0ถึง5นะคะ คุณครูขออธิบายก่อนนะคะ ผู้ปกครองเห็นแบบนี้หรือเด็กๆเห็นแบบนี้อาจจะงงเนาะเปิดไปที่หน้า35นะคะ เห็นแบบนี้อาจจะงง นะคะหนูจะเห็นนะคะว่ามันมีวงกลมใหญ่กับวงกลมเล็ก2อันนะคะ วงกลมเล็ก2อันนี้หมายถึงอะไร2วงนี้หมายถึงอะไรก็คือจำนวน2จำนวนบวกกันแล้วได้วงกลมใหญ่ นะคะแต่เขาไม่ได้ ใส่เครื่องหมายบวกมานี่แต่ว่าหนูเห็นไหม มันจะมีโยงเส้นมาแสดงว่า2วงนี้มารวมกันเป็น1วงนะคะ ทดสอบข้อแรกนะคะทำไปพร้อมๆกับคุณครูก่อนนะคะ หน้านี้นะ หนูดู เขาบอกว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันรวมกันเราได้3หนูก็ดูรูปภาพสิมันมีรูปอะไรอยู่คะ เป็ดใช่ไหมคะเป็ดดำกับเป็ดขาว ถ้ารวมกันแล้วนับซิมีกี่ตัว1 2 3มี3ตัวนะคะแสดงว่า ทำไม มันต้องมีเลข2จำนวนมาบวกกันแล้วได้3เราก็แยกเลยหนูเห็นไหมมีเป็ดสีขาวกี่ตัวคะ1ตัวหนูเขียนเลข1และมีเป็ดสีดำ2ตัว แสดงว่า1บวก2มันได้เท่ากับ3โอเคถูกต้องค่ะ มาดูข้อที่2เขาบอกว่าอะไรก็สองอย่างเนี่ยมันบวกกันจำนวน2จำนวนบวกกันแล้วได้5แล้วมันคืออะไรล่ะมันคืออีกาใช่ไหมคะ อีกามันมีทั้งอยู่ที่ในรังและอยู่นอกรังเห็นไหมมันกำลังบินอยู่ข้างนอก อยู่ในรังกี่ตัวลูกนับสิ2ใช่ไหมคะใส่2ไป แล้วอยู่ข้างนอกอีกกี่ตัว1 2 3 3วิธีการตรวจคำตอบนะคะให้นำ2จำนวนนี้มาบวกกันให้ได้เท่ากับวงใหญ่3บวก2 2บวก3เอา3ไม่ได้ใจเอาขึ้นมา2 3แล้ว3แล้วเท่าไหร่คะ4 5ตรงไหมลูกตรงนะคะข้อสุดท้ายลองทำเองนะคะ ในหน้าแรกไปแล้วนะคะต่อไปหน้าที่36บอกว่ามีไก่ทั้งหมดเนี่ย5ตัว จัดเข้า สุ่มไก่เนี่ยทั้ง2สุ่มเนี่ยจะได้สุ่มละกี่ตัวที่มันแตกต่างกันนะแตกต่างกันแสดงว่ามันมี5ตัวถูกไหม ทุกช่องของช่องใหญ่มันต้องเป็นเลขอะไรหมดเลย เลขอะไรคะ เลข5ถูกไหมเขียนไว้เลย5อันนี้ก็ต้อง5เพราะมันมีแค่5ตัวนี่ ถูกไหมเขียนไว้เลย5 5 5 5 ไม่สวยเลยอ่ะ แต่เขาบอกว่าทำไม ให้เอาไอ้ ไก่ขาวไก่ดำเนี่ยมันมาจัดสิ ดูสิโดยที่เราไม่ต้องไปสนใจมันนะว่ามันจะสีเหมือนกันต่างกันอันนี้เขาให้จัดนะคะจัดกลุ่มยังไงก็ได้ที่มันบวกกันแล้วมันไม่เหมือนกันอะเนาะอย่างเช่น1 1บวก1บวกอะไรไปถึงอีกเท่าไหร่จะถึงจะได้5ลูก1เท่าไหร่2 3 4 5เท่าไหร่คะ4 1บวก4ได้5ไหมต่อไปอะไรบวกกันได้5อีก หนูก็เขียนมานะคะห้ามซ้ำกันนะคะ5วิธี5อย่างเนาะที่มันจะรวมกันแล้วได้5นะคะสำหรับหน้าที่36หน้าที่37เขียนตัวเลขแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนส่วนย่อยและส่วนรวมอันนี้เขาจะเรียกว่าส่วนย่อยอันนี้คือผลรวมนะคะ อันนี้เขาไม่ได้กำหนดมา แสดงว่าทำไมคะ เราสามารถใส่ได้เองเลยใช่ไหมแต่เขาจะกำหนดเขาไม่ได้กำหนดรูปภาพมาแต่เขากำหนดนี้มาให้ใช่ไหมคะอย่างเงี้ย5อะไรบวกกันแล้วได้5หรือบาง วงกลมจะเป็นแบบนี้ค่ะ เขากำหนดส่วนย่อยมาแล้ว1บวก3จะได้เท่าไหร่หนูก็เขียนมานะหรือบางวงนี่เห็นไหมกำหนดมาให้2อันเลย2บวกอะไรก็ไม่รู้แต่มาได้4ลองเอา2มาได้ใจสินับไปหา4 2อะไร3 4มันจะเขียนเลขอะไรนะคะลองทำดูนะคะ ต่อไป หน้าที่38ค่ะเหมือนกันเลยอันนี้คล้ายๆกับการจัดสุ่มไก่เมื่อกี้นะคะแต่อันนี้จะเป็นรูปปลาเขาบอกว่าจะเอาจัดปลาเนี่ย8ตัว ลงใน เห็นไหมคะ อ่างแก้วใบใหญ่นะคะ มี2ใบ เนาะจะทำยังไงนะคะ เป็นไปได้ทั้งหมดแล้วเขาบอกว่าไงด้วยเมื่อใส่เลขแล้วเนี่ยให้วาดรูปปลาลงไปด้วยเช่น8ตัวคุณครูทำเป็นตัวอย่างก่อนคุณครูบอกว่า อ่างละ4ตัวเลย4ตัวปุ๊บปุ๊บ4บวก4ได้8ใช่ไหมคะหนูก็วาดรูปปลาในนี้4ตัว1 2 3 4เห็นไหม1 2 3 4นะคะแล้วก็ระบายสีมานะคะปลาคุณครูอาจจะไม่สวยนิดนึงนะคะ ต่อไปหน้าที่39นะคะ ส่วนย่อยส่วนรวมอันนี้เขาให้เราใส่เองนะคะ ง่ายๆเนาะ นะคะอันนี้ง่ายมาก นะคะหนูก็ดูเนาะลูกโป่งสีแดงกี่ ลูกสีฟ้ากี่ลูกรวมกันได้เท่าไหร่อันนี้เขาจะสลับวงกันเห็นไหม วงมันจะสลับซ้ายขวาได้ดังนั้นสิ่งที่หนูควรจะสังเกตคือถ้าวงใหญ่มันจะคือผลรวมทั้งหมดถ้าวงเล็กคือ เลข2จำนวนที่นำมารวมกันแล้วมันเป็นวงใหญ่ก็คือผลลัพธ์ของมันนะคะ อย่างเช่นข้อนี้อังครูทำให้ดูก่อนเผื่อการงงนะคะ สีแดงกี่ลูกคะ5ลูก สีฟ้า2ลูกนะคะ ดังนั้น5บวก2ได้เท่าไหร่คะเอา5ไว้ในใจเอาขึ้นมา2 5แล้ว6 7ได้7เรามานับนี้ซิได้7ไหม1 2 3 4 5 6 7เห็นไหมคะตรงกันเลย ทำแบบนี้นะคะ และหน้าสุดท้ายนะคะเป็นหน้านี้นะคะคุณครูขออนุญาตปรับกล้องนะคะ หน้านี้นะคะ เขียนตัวเลขแสดงความสัมพันธ์นะคะก็คล้ายๆกับหน้าเมื่อกี้เนาะไม่น่าจะมีอะไรที่ ทำไมคะ ผิดพลาดนะคะ ง่ายๆนะก็ถ้านะคะ ถ้าเราเข้าใจว่า วงเล็กก็คือจำนวน2จำนวนมาบวกกันรวมกันแล้วมันทำให้วงมันใหญ่ขึ้นแสดงว่าอันนี้มันมารวมกันถูกไหมคะรวมกันมันทำให้ใหญ่ขึ้น เนาะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะก็จะให้การบ้านไว้ถึงหน้า40พอนะคะสำหรับวันนี้ นะคะทำเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะถ่ายรูปส่งไลน์ให้คุณครูด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะได้ตรวจให้นะคะแล้วก็ส่งกลับไปว่าโอเควันนี้นะคะทำถูกกี่ข้อนะคะหรือบางคนอาจจะถูกหมดเลยก็มีนะคะ โอเคค่ะยังไงตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันในวิชาต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ